สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์แบบ Dead Rails กันนะครับทุกคนโอเคก็ซึ่งสคริปต์ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็ไม่มีคีย์นะทุกคน ซึ่งตัวรันที่ผมใช้นะครับทุกคนผมจะใช้เป็นตัวรันเดลต้าครับหรือว่าตัวรันนินจาโอเคก็ให้ทุกคนนะครับกดรันสคริปต์ไป ทุกคนก็จะได้สคริปต์ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งสคริปต์ตัวนี้นะครับทุกคนคือแบบโกงมากๆอะอยากกดเกมพาสราคาถูกต้อง PaimaxShop บริการกด game pass rate หกมีทั้งแบบอนิเมะ adventure Blox Fruits หรือว่า Blue Lock Rivals และยังมีแบบอื่นๆอีกเพียบ แถมเครดิตการขายเขาเนี่ยก็เยอะมากๆด้วยนะครับ หากใครสนใจกดคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็เข้าในเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ให้ทุกคนนะครับเปิดสคริปต์ขึ้นมา โอเค ก็มาที่ main นะครับทุกคน อันนี้ก็คือแบบจะเป็นแบบว่าล็อกซอมบี้นะครับ เวลาแบบเรามีปืนอะไรแบบเนี้ย ก็คือจะยิงแบบล็อกซอมบี้เปิดไปก็ได้ ส่วนอันนี้นะครับทุกคน bring item ก็คือแบบมันจะดึงไอเทมนะครับ มาที่ตัวเราเว้ยก็คือแบบดึงไอเทมทั้งหมดในเกม โอเค ก็กด bring item ไปนะครับ นี่ นี่นะทุกคนมันก็จะแบบ เอ่อ อันนี้ผมเปิดแบบว่าล็อกซอมบี้ไว้นี่นะครับทุกคนมันก็จะแบบของมาหาเราหมดเลยอะดูดิ โคตรโกงอะทุกคนเนี่ย ของอะไรที่มันหยิบได้ก็คือมันจะแบบมาหาเราหมดเลย ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ESP ก็จะเป็นแบบว่าพวก ESP แบบพวก monster ครับทุกคนเห็นไหม มันก็จะขึ้นสีเขียวขึ้นสีแดงๆอะไรแบบนั้นซึ่งซึ่งซอมบี้อยู่ไกลมากนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ESP Train ESP รถไฟอะเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Teleport Teleport ไปที่รถไฟ แล้วต่อไปก็ไปที่ Teleport ไปที่ Trading นะครับทุกคน ต่อไปนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า speed นี่ก็จะวิ่งเร็วประมาณนี้แต่ว่าเกมตัวเกมเขาน่าจะปรับไปแหละ โอเค ต่อไปนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นแบบพวกแชทเฉยๆ